โอ้โหเจ็บดิ เจ็บดิ mega win ไป สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้พบกันเหมือนเดิมกับเรานะครับ พวกเราทีมงานด็อกเตอร์สล็อตนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ก็จะมาปั่นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ปั่นสล็อตต่อให้ดูกันนะครับ แต่ก็จะใช้เทคนิคเดิมที่ได้อธิบายไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมใครยังไม่อยากใครยังไม่ดูเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ มีอธิบายไว้แล้วครับ วันนี้ยังเล่นเป็นเกมสล็อตโลมาเหมือนเดิมนะครับ ค่ายโจ๊กเกอร์หนึ่ง สอง สาม โจ๊กเกอร์ วัน ทู ทรี นั่นเองนะครับผม วันนี้ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะใช้เวลาการปั่นเท่าไหร่และได้เท่าไหร่ ทุนที่เล่นเนี่ยผมใช้จากคราวที่แล้วนะ ผมถอนมาแล้วก็ผมก็เติมเข้าไปเป็นเงินเย็นนะครับผม ไม่ใช่เงินร้อนนะครับผมไม่ซีเรียสอะไรเลยนะครับ แม่เสียดายถ้าได้โล่อีกอันนึงนี่สวยเลย ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ สวยครับ มาแล้ว combo หนึ่ง combo สองครับ มาแล้วครับ แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นครับผมหวงจังเลยนะฮะ free spin เนี่ยยังไม่ได้เลยนะครับ คลิปที่แล้วก็ไม่ได้ คลิปนี้ก็ไม่ได้ free spin นะฮะ ลองลุ้นกันต่อ สวยครับ โล่เรียงนะครับผม combo สองนะครับผม และ combo สามมาแน่ๆนะครับ ตัวดาบโล่ เอ้ย ดาบแล้วก็ขวานนะฮะ สี่มาไหม แล้วก็หยุดเหมือนเดิมนะครับ สี่ไม่มานะครับ วันนี้เนี่ยผมตั้งเป้าว่าจะเกมเร็วนะครับ เอาแค่เท่าเดียวหรือสองเท่าก็พอแล้วครับ แล้วก็เลิกเล่นนะครับผม เอาแค่นี้พอวันนี้ สวยครับ อันนี้สวยมาก จริงๆมีแตกไปก่อนรอบก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปเอาไว้ฮะ อันนี้เลยมาอัดใหม่นะครับผม เทคนิคนี้เนี่ยผมได้อธิบายไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่ากดเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ อธิบายไว้หมดแล้วนะครับ ว่าทำยังไงนะครับผมมาแล้วนะครับ โบนัสมาเร็วจริงๆวันนี้นะฮะ ได้ฟันสิงโตอีกแล้วนะครับ สองวัน สามวันติดแล้วนะครับผม ไปกันเลยเรา ดาบไปดี หลบได้นะฮะ ดาบคู่ โอ้โห เจ็บดิ เจ็บดิ เมกาวินไป หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผม ไปกันต่อครับ ดาบอีกแล้ว อือหือ เจ็บดี เจ็บดี เก้าสิบบาท โอ้ย โดนหนึ่งดอก ไป อู้ดาบอีกแล้ว ไอ้เหี้ย ดาบอีก มา อือหือ ไอ้เหี้ย The Matrix ปะวะ อีกดอกหนึ่งนะครับผมไป เก้าสิบ บาทนะครับผมวันนี้น่าจะเสร็จแล้วน่าจะหยุดแค่นี้แหละ เพราะว่ายอดโอเคแล้ว ผมพอใจกับยอดนี้แหละ โลจบแล้ว ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้แหละ สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ จากทุนผมเอาเงินเยนเติมเข้าไป สองร้อย บาทนะ ผมเนี่ยบอกแล้วนะครับว่าวิธีนี้นะครับ work เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ ลองเอาไปปรับประยุกต์กับเทคนิคของเพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เอาเงินเย็นมาเล่นนะฮะ ไม่เอาเงินร้อนเงินกู้ยืมอย่างนี้ไม่ดีนะครับผมเดือดร้อนทางเดือดเดือดร้อนทางบ้านอย่างนี้ไม่เอานะครับผม ไอ้ส่วนเว็บที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเป็นเว็บ ไลน์ แอด sawanxo นะครับ ตอบไวจ่ายเร็วจ่ายจริงแน่นอนนะครับ ลองแอดกันไปดูนะครับผม ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาฝากแน่นอน